5 Minute Podcast ไอเดียดีๆ ใน 5 นาที
สวัสดีครับ 5 minutes นะครับเรายังอยู่กับ SuperLevel นะฮะในนี้บอกถึงการ เปลี่ยนแปลงนะแล้วก็การเตรียมบทบาทหรือเตรียมพร้อมการเปลี่ยนแปลง4ข้อนะครับขั้นตอนนะฮะผมก็ คิดว่าเป็นแนวทางอันนึงแล้วกันนะฮะจริงๆมันก็มีหลายแนวที่น่าสนใจนะครับ ข้อแรกเขาบอกว่า คุณต้องให้ข้อมูลอย่างรวบรัดและชัดเจนนะ transparency นะครับ การกำหนดเป้าหมายของการเปลี่ยนแปลงเนี่ย พอกำหนดกับเป้าหมายนะคิดอะไรกันเสร็จแล้วเนี่ยนะครับแจ้งสมาชิก ผู้นำต้องรู้แน่ชัดว่าเป้าหมายการเปลี่ยนแปลงที่ตัวเองต้องการคืออะไรสำคัญมากหัวหน้าบางคนยังไม่ค่อยแน่ใจว่าตัวเองอยากได้อะไรอันนี้นี่เละแน่นอนนะครับ แล้วพอเรารู้แล้วว่าอยากได้อะไรเราก็ต้องคุยกับสมาชิกให้เห็นชอบกับเป้าหมายนั้น ระวังอย่าตั้งเป้าหมายที่ซับซ้อนเข้าใจยากจนเกินไปหรือเป็นไปไม่ได้จนเกินไปเวลาบอกแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะตั้งเป้าหมายแบบ 10x shoot for the moon ไม่ได้แต่มันจะมีความ เวอร์แบบชนิดที่แบบไม่มีใคร buy in เลยอันนั้นอันตรายนะครับ เพราะถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเนี่ยนะฮะคนเราจะตีความแตกต่างกันสร้างความสับสนในการกำหนดทิศทางเพื่อการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนนะครับ ตลอดจนมีโอกาสสูงที่แต่ละคนจะมีวิธีการบรรลุเป้าหมายที่แตกต่างกันนะครับเป้าหมายที่ดีนะเป้าหมายสูงสุดจึงรวบรัดควรจะต้องรวบรัดและชัดเจนเรียกว่า simple and clear นะครับ 2. งานต่างๆที่ไม่จำเป็นต้องทำ ขั้นตอนที่2เนี่ยผู้นำต้องกำจัดสิ่งที่ไม่จำเป็นและอุปสรรคต่อการเปลี่ยนแปลงไว้ล่วงหน้า เพราะถ้าผู้นำรู้สึกถึงความจำเป็นของการเปลี่ยนแปลงก็เป็นไปได้สูงว่าองค์กร นั้นกำลังทำงานจำนวนมาก เมื่อมีปัญหาก็ย่อมเตรียมมาตรการรับมือไว้ องค์กรที่มีปัญหาอยู่แล้วคงเคยทดลองใช้มาตรการต่างๆที่หลากหลายมาก่อน ในขั้นตอนนี้สิ่งสำคัญคือการจัดทำ not to do list not to do list ก็คือรายการของสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องทำคนเรามักถนัดทำรายการของงานที่ต้องทำหรือว่า to do list แต่ไม่ถนัดทำรายการของสิ่งที่ไม่ต้องทำทว่าหากต้องการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงเราต้องคัดงานที่ไม่จำเป็นออกจากงานที่จำเป็นต้องทำซะก่อนเพื่อให้แน่ใจว่าเรามีเวลามากพอสำหรับการทำงานที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงจริงๆถ้าไม่ทำเราจะไม่มีเวลาสำหรับการเปลี่ยนแปลงแม้ว่าจะต้องการก็ตามนะครับเพราะว่าใช้เวลาไปกับไอ้เรื่องที่มันไม่จำเป็นต้องทำไง ผู้นำต้องสร้างพื้นฐานทางกายภาพ ที่กระโจนสู่การเปลี่ยนแปลงได้ถ้าสมาชิกยังได้รับมอบหมายงานจำนวนมากล้นมือตลอดเวลาต่อให้เราชี้เป้าหมายและความจำเป็นของการเปลี่ยนแปลงมากแค่ไหนพวกเขาก็ไม่มีเวลาทำนั่นเอง หรือไม่สามารถทำได้อย่างสบายใจคนเรามีขอบเขตทางกายภาพที่เรียกว่าเวลาและขอบเขตของสมรรถนะส่วนบุคคล แต่บ่อยครั้งที่เรามองข้ามขอบเขตเหล่านั้นนะครับแล้วพูดเอาแต่จะว่าจะต้องการเปลี่ยนแปลง ขณะที่พยายามแทบตายเพื่อได้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศเกาหลีใต้เนี่ยนะครับ สมมตินะฮะ แต่จู่ๆเป้าหมายก็เปลี่ยนเป็นอันดับหนึ่งของโลกทุกคนคงจะวางมือเพราะว่าถ้าเกิดมันเกินขอบเขตกันไปหนักเกินไป overload มนุษย์เรามีศักยภาพเยอะมากก็จริงแต่ทุกคนก็มีเพดานกันทั้งนั้นนะครับดังนั้นทำรายการสิ่งที่ไม่จำเป็นแล้วก็แจ้งสมาชิกคือเรื่องที่2นะครับข้อที่3การกระจายเรื่องราวความสำเร็จเล็กๆนะครับ ขั้นตอนที่3คือการแยกย่อยแผนการเพื่อบรรลุเป้าหมายสิ่งสำคัญของขั้นตอนนี้คือการเปิดเผยเรื่องราวความสำเร็จเล็กๆให้สมาชิกในองค์กรเป็นขั้นเป็นตอน ปลูกฝังความคิดเชิงบวกที่เรียกว่าเฮ้ยมันทำได้นะเอาตัวอย่างนี่แหละในองค์กรมาทำให้นะครับ ในช่วงแรกต้องทำให้สมาชิกเกิดความรู้สึกร่วมว่ามันเป็นไปได้ก่อนโดยควรกำหนดระยะเวลาที่แบ่งปันเรื่องราวความสำเร็จเล็กๆนี้น้อยสุดก็คือเดือนละ1ครั้งนะครับ ทำให้สมาชิกเนี่ยเกิดแรงกระตุ้นเชิงบวกได้นะฮะ ข้อที่4คือต้องทำอย่างไรให้ทำตาม นี่ไม่ใช่ขั้นตอนการเปลี่ยนแปลงแต่เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาให้ดีนั่นก็คือถ้าต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงผู้นำต้องรักษาความสอดคล้องและความต่อเนื่องไว้ให้ได้ เพราะผู้นำหลายคนในช่วงแรกจะนำเสนอเป้าหมายหลายๆอย่างแล้วก็กระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแต่ภายหลังกลับแก้ไขเป้าหมายที่เคยเสนอไว้อยู่ตลอดหรือบางครั้งก็ล้มเลิกเป้าหมายที่ตั้งไว้กลางคันหรือบางทีก็ลืมจะดื้อๆอย่างนั้น การรักษาความสอดคล้องและความต่อเนื่องทำให้องค์กรเปลี่ยนแปลงสำเร็จ และถ้าผู้นำขาดความสอดคล้องหรือขาดความต่อเนื่องจะทำยังไงนะครับข้อจำกัดนี้พบบ่อยได้กว่าที่คิดดังนั้นเวลาที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงนะฮะบางองค์กรจึงต้องขอความช่วยเหลือของบริษัทที่ปรึกษาเป็นต้นนะครับ ซึ่งเป็นการรับฟังความคิดเห็นของบุคคลที่3แต่ไม่ได้ตัดสินใจแทนเพราะชะตากรรมของบริษัทชะตากรรมขององค์กรมันต้องตัดสินใจเองนะครับ ผู้เขียนบอกว่าขอย้ำนะว่าการทำตัวเป็นแบบอย่างของผู้นำเนี่ย สำคัญสุดๆถ้าสั่งให้สมาชิกเปลี่ยนแปลงแต่ตัวเองกลับปฏิเสธการเปลี่ยนแปลงนั้นสมาชิกก็จะไม่รู้สึกร่วมกับเป้าหมาย ของการเปลี่ยนแปลงที่ผู้นำเคยนำเสนอไว้ขอให้ระลึกเสมอว่า สมาชิกจะประเมินพฤติกรรมของผู้นำที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้นจริงด้วยมือของเขามากกว่าคำพูดของเขาแล้วค่อยตัดสินใจว่าจะทำตามหรือไม่นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับสวัสดีครับ
5 Minute Podcast.